สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีทาวน์โฮมปล่อยเช่ามาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น ศูนย์ สอง อาร์ เอส เอ็น ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็สามารถจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันนะครับ ณ ปัจจุบันบ้านดังกล่าวยังมีผู้เช่าอยู่นะครับ ผมขออนุญาตผู้เช่าเข้ามาถ่ายบ้านก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเคลียร์ของอะไรเรียบร้อยก็สามารถจอดรถยนต์ได้ ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีของอะไรนะครับ นี่นะครับ มีคอนโดน้องแมวด้วยเมื่อกี้เห็นแวบๆ ผู้เช่าน่าจะเลี้ยงน้องแมวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างบนนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่หนึ่งนะครับ นี่ คือไฟที่ทาวน์โฮมไม่ได้กระพริบนะครับ เป็นที่กล้องผมนะครับ กำลังหาทางแก้อยู่นะครับ ก็อาจจะขอโทษที่ทำให้เสียบรรยากาศในการรับชมนะครับผม ตรงนี้ก็เก็บของได้นะครับ ใต้บันไดเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เราทำเป็นโซนรับแขกแบ่งเป็นสองโซนเลยก็ได้นะครับ ตรงห้องโถงเมื่อกี้กับตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราก็ทำเป็นอีกโซนหนึ่งไว้สำหรับรับแขกก็ได้ ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นห้องครัวเนาะ แล้วก็พ่วงกับ ลานซักล้างไปได้เลยนะครับ เนี่ย ก็ถ้าเคลียร์ของอะไรมันก็จะโล่งนะครับ ตรงนี้เหมือนผู้เช่าเก่าเขาก็จะปลูกแบบพวกกระบองเพชรอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีของอยู่นะครับ ก็เขาจะย้ายออกสิ้นเดือนนะครับ ผมก็ขออนุญาตเขาเข้ามาถ่ายก่อน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันนะครับ คือบ้านเพิ่งรีโนเวทไปก่อนที่จะมีผู้เช่าเข้ามานะครับ พอรีโนเวทได้ไม่นานก็ ผู้เช่าท่านนี้ก็เข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ นี่ทางนี้นะครับทางซ้ายมือ นี่นะครับ ก็อาจจะมีของบางอย่างที่ยังต้องเก็บอยู่นะครับ เพราะว่า เจ้าของก็ทยอยออกไปแล้วบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดเนาะ ปล่อยเช่าที่เดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ อาจจะมีข้าวของอยู่บ้างต้องขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับห้องนอนห้องที่สอง ก็ยังมีคนอยู่เนาะ ก็อาจจะมีของนิดหน่อย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองนะครับ ห้องน้ำห้องนี้ก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้ามีผู้เช่าสนใจก่อนเข้าอยู่ก็พี่เขาก็จะ big cleaning ให้อีกทีหนึ่งนะครับ เคลียร์ของทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับหลังนี้ ศูนย์ สอง อาร์ เอช เอ็น ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ เป็นทาวน์โฮมสองชั้น ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้อง รับแขก หนึ่ง ห้อง สอง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็พื้นที่ สิบเก้า ตารางวานะครับ ปล่อยเช่าที่เดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวก โลเคชั่นอยู่ใกล้แยกแม่เหียะที่หางดงนะครับ เฟอร์นิเจอร์ก็มี ให้บางอย่างตามที่เห็นไปเลย ก็คือจะมีเตียงกับโต๊ะเครื่องแป้งให้หนึ่งชุด แล้วก็โต๊ะทานข้าวอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มีแอร์ให้หนึ่งเครื่อง สัญญาขั้นต่ำหนึ่งปี ประกันสองล่วงหน้าหนึ่ง จ่ายสามเดือนเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ใครกำลังที่มองหาทาวน์โฮมราคาไม่แพง ห้าพันห้าร้อย บาท ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ